สว่างแล้วก็ไปอำเภอเจริญศิลป์นะคะไปเอาของฝากเพิ่นนะคะ ฝากลงกรุงเทพนะคะเนาะแล้วก็มาแต่งของค่ะคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ก็เลยมาช้าแต่มาเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาช้าแต่มาอยู่นะคะอ่ะวันนี้แนวทางนะคะที่เสี่ยวมาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC เนาะเป็นแนวทางตัวเลข บนนะคะเฮ้ยฉบาบอพิษนะคะ ของน้องเมย่าสำหรับดับนะคะ ดับตัวตรงนะคะเอาบอผิดบอถือคุณพ่อคุณแม่ ดับตัวตรงนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะห้าคู่ห้าหางนะคะห้าคู่ห้าหางดับตัวตรงเนาะอ่ะมีแนวทางมาฝาก ผู้ใดชื่นชอบในแนวทางเลขดับจัดไปค่ะคุณพ่อคุณแม่บ่มักกับปล่อยผ่านด้วยค่ะเด้อแล้วก็วันนี้จะมีมาฝากจะเป็นของซอง10,000บนเนาะเขาเลขวิ่งเพิ่นละก็ซองพิจิตรนะคะจะเป็นซองลางเนาะค่ะรอติดตามกันเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะอันนี้ฉบากะถ่ายทำคลิปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วกะจักหน่อยก็สิได้เดินทางคือกันเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เดินทางนะคะกับปทุมธานีนะคะเดี๋ยวฉบากำลังเตรียมเอกสารอยู่แป๊บหนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อคุณพ่อวิไลกะอ่อนอัวอยู่ตอนนี้อ่อนอัวอยู่นี่ล่ะคุณพ่อวิไลนี่ เพิ่นกำลังเตรียมเอกสารนะคะมื้อแลงคุณพ่อวิไลเพิ่นสิประชุมลูกบ้านนะคะ
เตรียมวาระประชุมหลายอย่าง
โอ้ยว่าประชุมซื่อๆก็ได้ทางการให้เนาะ
วาระประชุม
โพดโพดแล้วค่ะ FC
เออ
ใช่ว่าเตรียมประชุมลูกบ้านก็บ่ได้จริงวาระประชุมผู้ใดเพิ่นว่าโพดโพอีหลีเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้โหต้องส่งสิน
อ่ะนะคะอันนี้ว่าเขาปรับมุมกล่องกันเด้อคุณบอกคุณแม่เด้อใจเย็นๆอ่ะอันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของน้องเมย่าเนาะสำหรับฉบับขยายให้เบิ่งก่อนอันนี้เป็นดับของน้องนะคะ ดับอยู่ดับผ่านทุกรอบด้วยคุณพ่อคุณแม่ในปี68ยังไม่หลุดนะคะยังดับอยู่นะคะ ดับอยู่ดับผ่านทุกรอบเลยนะคะแคปสถิติไว้ไปเบิ่งตอนแรกฉบาเขียนใส่ปากกาเขียนบันพอฉบามาถ่ายในคลิปถามว่ามันเห็นอยู่ค่ะแต่ว่ามันโตหน่อยนะคะบันงวดที่ผ่านมานี่ฉบาก็เลยมาเขียนเป็นเมจิกให้ทุกคนเนาะถ้าผู้ใดติดตามเลขดับดอกเลขดับของน้องก็สิเห็นกันนะคะก็คือนั่นละน้องดับ06 01 72 83แล้วก็94 นะคะ ดับผ่านค่ะ เพราะว่าออกยังออก91บนออก46เป็นดับตัวตรงเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟังกันให้ดีฟังกันให้ชัดนะคะ ดับตัวตรงบนล่าง ดับทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าเป็นดับตัวตรงตัวกลับสามารถมาได้นะคะ ดับผ่านดับจริงนะคะอ่ะมาเบิ่งนำกันต่อเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวฉบาลงให้กันต่อ นะคะ เพราะว่าน้องส่งมาแล้วนะคะสำหรับเลขติดเดี๋ยวรอก่อนเด้อว่าซั่นเพิ่นว่ารอบบางกี้ป้า เลข เดินมาตลอดปี68ว่าซั่นน้องว่าป้าดฮอดคงสิ เดินทางมาเมื่อยคักแล้วล่ะเนาะรอบเมื่อกี้หลุดว่าซั่นเพิ่นว่ามาเฉพาะเลขประกบเพิ่น นะคะ สูตรที่เอามาประกบเป็นสูตรรองที่มันบ่ชนกันล่ะค่ะ อาจจับกลายเป็นตัวประกบเนาะวันนี้ ตัวประกบเขานะคะ แต่ว่าตัวเด่นของน้องเลขหลักเลยปิดล่างมันผาดเมื่อกี้ก็เลยเฮ็ดให้จับคู่บ่เข้าเนาะอ่ะบ่เป็นหยังนะคะ ตามต่อคือเก่านะคะ เดี๋ยวฉบาติดตามให้เด้อคุณพ่อคุณแม่ นะคะ เดี๋ยวติดตามให้เอามาเบิ่งหาโตของน้อง นะคะและการคลิปหน้านะคะ จะเป็นแนวทางตัวเลขของซอง10,000บนเดี๋ยวรอติดตามกันเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นะคะ เดี๋ยวฉบาทายทำคลิปแล้วพุ่นละนะคะ เดี๋ยวสิลงให้ เบิดทุกสำนักล่ะค่ะมื้อนี้นะคะ ที่ได้มานะคะ แต่ว่าสิได้ปล่อยสาแน่เด้อนะคะ ปล่อยดึกเนี่ยหานะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า อันฉบาก็สิถ่ายทำคลิปแล้วก็จะตัด แต่ว่าพอตัดต่อมันก็ใช้เวลาบ่โดนดอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าอยู่นี่ฉบาลง Wi-Fi อยู่บ้านนะคะ มันไวค่ะ มันลงได้นะคะเนาะ อ่ะดับเสร็จแล้วฉบาเขียนของน้องไว้ บ่แม่นอยู่พี่บ่เนาะบาดเนาะฉบาเขียนไว้แม่นบ่ อ่ะโอเค รอบนี้ดับไปที่ เขียนงวดก่อนเด้องวดวันที่16เด้อบัด16ตัวนี้ออก 4ออก2 4 6แล้วก็91เนาะ ดับผ่าน รอบนี้มี91 56เดี๋ยวเด้อทุกคนเด้อ อ่ะนะคะ เจ้าบาเขียนผิดเลยเอานะคะ มันดับ27นะคะ เพราะว่าหยังมันสิเขียนพลาดบ่ได้เด้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สิไปซื้อเพราะว่ามันเป็นดับตัวตรง นะคะ ดับตัวตรง27แล้วก็38แล้วก็49นะคะ เป็น5หาง นะคะ5หางนี่ ดับทั้งบนทั้งล่างนะคะก็ประหยัดต้นทุนได้หลายเติบอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ะใครชอบเลขดับก็จัดนะคะพ่อออกกระดาษพ่อออกไหม อ่ะนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดับรอบนี้นะคะ เดี๋ยวหัวข้อมันเป็นดับตัวตรงนี่เด้อนะคะอ่ะปี68ยังไม่พลาด ดับตัวตรงบนล่างนะคะอ่ะพิจารณาเบิ่งค่ะคุณพ่อแม่แนวทางประหยัดต้นทุนค่ะ มักชอบเฮาก็จัดค่ะบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านเด้อแนวทางมีเขามีหลุดเนาะใส่ดุลพินิจในการรับชมเอาค่ะคุณพ่อคุณแม่คลิปหน้านะคะแล้วก็คลิปหน้าซอง 10,000 บน แล้วก็จะมีซองล่างพิจิตรนะคะซองล่างพิจิตรนี่เพิ่นแม่นเลขวิ่งอยู่แล้วนะคะ ผู้ใดมักจัดเลยค่ะนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านได้เนาะอ่ะฉบาขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC กันทุกๆท่านที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ชบาเนาะบ่ว่าจะเป็นทางเพจนะคะ หรือว่าทาง YouTube เฮานะคะภูผาชาแนลชบาพารวยแล้วก็ในเพจนะคะเนาะติดตามชบาพารวยแฟนเพจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจที่ชบากำลังทำอยู่นะคะ จะเป็นอีกเพจหนึ่งเดี๋ยวชบาแชร์ให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะคุณพ่อแม่ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกการติดตามค่ะอ่ะแล้วก็ขอบคุณน้องเมยานำนะคะสำหรับสูตรเลขดับนะคะ เก่งๆนะคะ ดับอยู่ดับจริงเนาะอ่ะเดี๋ยวกะเลขติดของน้องเดี๋ยวรอเขาสั่นนะคะมื้อนี้วันเสาร์นะคะมื้อนี้น้องก็บ่ได้ไปหรอกค่ะ แต่ว่าน้องกะมื้อนี้ก็เฮ็ดอยู่นะคะบ้านแล้วมื้ออื่นบ่มื้ออื่นก็วันจันทร์เด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขติดหลังของน้องนั่นนะคะ แล้วก็น่าจะได้จับคู่มาเลย เพราะว่ามื้อนี้ก็คุยกับน้องอยู่เนาะอาจสิได้เห็นได้เฮกันนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ